สวัสดีค่ะ ไก่เพชรพรนันท์ค่ะ
สวัสดีครับผมคิงกฤษณกันนะครับ
ค่ะนี่ก็เป็นคืนที่2นะคะของพวกเรานะคะทีมงานคอนเสิร์ตลูกทุ่งไทย Channel นะคะก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีเลยสำหรับพี่น้องแฟนเพลงชาวภูเก็ตค่ะ
ใช่แล้วครับผมสำหรับงานคืนนี้นะครับในค่ำคืนนี้ถือว่าเป็นค่ำคืนที่2แล้วนะครับที่ทีมงานลูกทุ่งไทย
ค่ะ
Channel นะฮะที่เล่นกับพวกเราในวันนี้นะครับแล้วก็ในค่ำคืนนี้ก็เช่นเคยเหมือนทุกคืนที่ผ่านมานะครับก็มีศิลปินมามอบความสุขให้กับบรรดาพี่น้องแฟนเพลงเช่นเคยครับ
ค่ะแต่ก่อนที่เราจะบอกชื่อศิลปินนะคะที่จะมาแสดงให้กับทุกท่านนะคะในคืนต่อๆไปขอประชาสัมพันธ์สักนิดหนึ่งนะคะสำหรับร้านค้านะคะเมื่อวานมีการจับกันเกิดขึ้นแล้ว
ใช่แล้วครับสำหรับ
ที่ขายแอลกอฮอล์นะคะแต่ว่า
ใช่แล้วครับร้านค้า
ยังไม่ได้เอาจริงเอาจังก็คืออนุโลมให้แต่ว่าถ้ามีขายวันนี้เกิดขึ้นเป็นการจับจริงแน่นอนนะคะ
ใช่แล้วครับ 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 วันนี้ท่านสจเดินมาบอกเองเลยนะครับว่าร้านค้าร้านไหนนะครับที่ยังจำหน่ายสุราภายในบริเวณวัดนะครับผมเมื่อวานการจับไปแล้วนะครับแล้วก็ตักเตือนนะฮะแล้วก็สำหรับวันนี้มีการจับได้อีกเราทางคณะกรรมการดำเนินการตามกฎหมายเลยทันทีนะครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ถูกต้องค่ะเพราะว่าถือว่าเป็นผิดกฎหมายในการที่มีคอนเสิร์ตชมคอนเสิร์ตเพราะว่าทุกท่านที่มาบางครั้งถ้าดื่มเหล้าเข้าไปแล้วมันก็จะเกิดการทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้นก็คือการป้องกันไว้ก่อนนะคะ
ใช่แล้วครับพี่ไก่ครับมาพูดถึงผู้ใหญ่ใจดีครับที่ได้จัดงานวันนี้ขึ้นมากันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ขอขอบคุณท่านอธิบดีสุรศักดิ์รักญาตินะคะนี่คือประธานใหญ่เลยที่เป็นตัวตั้งตัวตีแล้วก็สนับสนุนงานในครั้งนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านสักครั้งค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมนอกจากนั้นนะครับผมยังมีอีกหนึ่งท่านนะฮะ
นอกจากนั้นและยังมีอีกหนึ่งท่าน
ก็คือเป็นประธานฝ่ายมหรสพนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นท่านสจนะครับ
ค่ะ จ้ะ จ้ะ
โอภาสชอบดีนะครับผมนั่นก็คือคนที่นะครับได้รังสรรค์เวทีคอนเสิร์ตหรือว่าลานคอนเสิร์ตแห่งนี้ขึ้นมาให้กับพวกเราทุกๆปีนั่นเองนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะและอีกที่สำคัญก็ต้องขอขอบคุณนะคะ
คณะกรรมการ
คณะกรรมการของวัดนะคะ
ใช่ ฝ่ายเลยนะครับ
ทุกฝ่ายเลยที่
วันนี้ที่ได้ร่วมกันจัดงานนี้ขึ้นมาก็เรียกได้ว่าวัดฉลองนะครับก็คือไข่มุกอีกหนึ่งไข่มุกนะครับที่เป็นเสน่ห์ของแดนใต้เสน่ห์ของจังหวัดภูเก็ตที่มีชื่อเสียงนะครับผมเรียกได้ว่ารู้จักกันถึงต่างชาติเลยทีเดียวนะครับ
รวมตัว ใช่ค่ะ ถูกต้องเพราะว่าต่างชาติไม่ว่าประเทศไหนก็หลั่งไหลเข้ามาเที่ยวชมงานกันในครั้งนี้แล้วก็ต้องมีการประชาสัมพันธ์สืบต่อกันไปเรื่อยๆอย่างแน่นอนนะคะ
ใช่แล้วครับพี่ไก่ครับนอกเหนือจากงานวันนี้จะยิ่งใหญ่อลังการแล้วนะครับทางเวทีคอนเสิร์ตของเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ ว่าไงว่าไง
ทีมงานคอนเสิร์ตลูกทุ่งไทย Channel นะครับ
ค่ะ
เรานำความสุขความอลังการมาฝากพี่น้องแน่นอนวันนี้ไม่ได้มากันแค่2คนหรือว่าได้มาคนเดียวครับ
ถูกต้อง
นำศิลปินระดับประเทศเลย
อ ย่าเพิ่งสิคะบอกก่อนว่าศิลปินในคืนวันนี้พบกับใคร
วันนี้นะฮะ
พบกับใครพบกับใคร
เรานำมาหลายคนเลยนะครับ
ใครเอ่ยใครเอ่ยคนแรก
ไม่ว่าจะเป็นนะครับเต็มวงเลยนะครับสำหรับวันนี้คุณเดชอิสระพร้อมทีมงาน
ค่ะ แล้วมีใครบ้าง
แล้วก็มีศิลปินนะครับหมอรำซิ่งสาวรำยองหนองอีหน่อจากเจมแกรมมี่โกลด์นะครับ
อ๋อเป็นเพลงที่ได้รับความนิยมชื่อเพลงเขาร้องว่าไงนะ
เอาผัวไปเทิร์นนะครับ
เอาผัวไปเทิร์นเอาผัวไปเทิร์น
ใช่แล้วใครร้องได้นะฮะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งรายการทีวีที่ได้รับการสนับสนุนจากแฟนเพลงนะครับ
แล้วใครอีกแล้วใครอีก จ้ะ
ไม่ต้องทำนั้นวันนี้นำน้องหลี่ถังมาร้องขับกล่อมให้กับแฟนๆได้ฟังกัน
ค่ะ ใช่นี่คืนวันนี้นะคะสำหรับคืนวันพรุ่งนี้ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะทุกท่านต้องชื่นชอบอยู่ในดวงใจของทุกท่านแน่นอนนะคะก็คือจ๊ะอาสยามนะคะพร้อมด้วยนุชวิลาวันนะคะแล้วยังมีนักร้องที่ชนะจากการไปร่วมประกวดนะคะในรายการไมค์ทองคำนะคะคือน้องนัทแล้วก็น้องนายไมค์ทองคำด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับนอกเหนือจากนี้นะครับในค่ำคืนของวันที่
ค่ะ
10 ครับผมเราจะได้พบกับเขาเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสุดยอดลำซิ่งสาวเหมือนกันนะครับคุณหญิงลีศรีจุมพลนะครับแล้วก็วงเส้นเล็กอาสยามนะครับพร้อมกับน้องใบเฟิร์นไมค์ทองคำด้วยนะครับผม
ใคร โอ้นี่ถือเป็น ค่ะ จ้ะ แล้วก็คืนวันที่ 11 ก็อย่าลืมติดตามนะคะคนนี้ก็ต้องรู้จักกันแน่นอนนะคะเพราะว่าอยู่ในดวงใจของชาวใต้นะคะก็คือพี่เป่าวีนะคะอาสยามนะคะชอบไหมขอเสียงหน่อยเร็ว อิ๊วแค่นี้เนาะ
ครับบอกครับนะฮะ
นิดนึงไม่มาแน่ๆนะคะต้องดังกว่านี้นะคะแล้วยังมีสามสาวซุปเปอร์วาเลนไทน์นะคะพร้อมด้วยใจไม่ทองคำเพลงร้องว่ายังไง
ครับผม กระเป๋าสมปองครับผม
อ๋อเพลงนี้ซึ่งได้รับความนิยมเลยเนาะนี่มีแฟนเพลงที่ชอบจ้ะ
ใช่แล้วครับนอกเหนือจากนั้นนะครับในค่ำคืนของวันที่ 12 นะครับพบ
ค่ะ
สกายพาร์คนะครับผมแล้วก็พบกับ2หมอลำสาวออนไลน์นะครับจ๊อบแอนจอยนะครับแล้วก็น้องอาร์มน้องภูผาจากรายการชิงช้าสวรรค์ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วคืนสุดท้ายท้ายสุดเลยนะคะฝากไว้ด้วยนะคะพี่เสดิร์ดนะคะจาก GMM Family นะคะพร้อมด้วยจินตราภูลลาภนะคะแล้วก็มาพบนักร้องที่กำลังได้รับความนิยมอีกเช่นเดียวกันนะคะน้องเอไม้ทองคำค่ะ
ไอ้ต้วนอกหักนั่นเองนะครับพี่ไก่ครับผมเชื่อว่าแฟนเพลงหลายๆคนอยากจะทราบกันแล้วว่าวันนี้ศิลปินระดับประเทศที่เราได้นำมาฝากพี่น้องแฟนเพลงคือใคร
ค่ะ ค่ะ มีใคร เอ้ยได้ทราบข่าวมาว่า
นะครับ
วันนี้วิ่ง5ที่แต่ว่าที่นี่โชคดีที่สุดเป็นที่แรกที่เขาจะขึ้นให้ความสุขกับพี่น้องแฟนเพลงเอ้าลองบอกซิว่าคือใคร
ใช่แล้วครับ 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 ครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับขอนำพี่น้องแฟนเพลงชาวจังหวัดภูเก็ตพบกับ
ค่ะ
ชัยแม็กอินไตพี่เบิร์ดครับ
อุ้ยมาจริงด้วยครับเสียงแล้วมาด้วย
ปรบมือเลยครับ
ในชีวิตเคยมีคนผ่านมาแต่ว่าเขาเข้ามาแค่ผ่านไป หัวใจนี้ไม่มีใคร ไม่ว่ารักฉันมีให้กับใคร บทสุดท้ายก็ลงแบบเดิมคือช้ำใจ กลับมาทุกครั้ง ฉันเหมือนคนโชคร้ายที่โดนสาปไว้ ให้พบแต่ผิดหวัง ขอเป็นเธอได้ไหม ช่วยโปรดคำสาปร้าย คำนั้น ช่วยฉันให้เธอรักเสียทีอยากโดนเป็นเจ้าของ อยากมีคนจับจอง แม้จะได้ครอบครองเจ้าของใจดวงนี้จะคอยให้ความรัก จะดูแลอย่างดี ที่เธอเป็น คนนั้นเสียงมา คนเดียว คนไม่มีแฟน ขอบใจจ้า อาจจะเคยเสียใจมันมากมายแต่ว่าฉันนั้นยังไม่พอใจ พร้อมจะรักไม่กลัวช้ำ เพราะว่าฉันมั่นใจในสิ่งนี้แต่ที่สิ่งพูดไปกับสิ่งที่ฉันทำว่าไงตั้งใจ จริงใจทุกครั้ง ฉันเหมือนคนโชคร้ายที่โดนสาปไว้ ให้พบแต่ผิดหวัง ขอเป็นเธอได้ ไหม ช่วยโปรดคำสาปร้าย คำนั้น ช่วยนึกเธอนั้นเสียทีอยากโดนเป็นชาวของ อยากมีคนจับจอง แม้จะได้ครอบครองเจ้าของใจดวงนี้จะคอยให้ความรักจะดูแลอย่างดี ที่เธอ ว่าไง เป็นคนดี คนไม่มีแฟน ขอมือหน่อยจ้า อยากบอกว่า พี่เบิร์ดครับคนจ้า ฉันเหมือนคนชอบ ที่โดน ให้พบแต่ผิดหวัง ขอเป็นเธอได้ ช่วย คำนั้น ช่วยฉันให้เจอรักเสียทีอยากโดนเป็นเจ้าของ อยากมีคนจับจอง แม้จะได้ครอบครองเจ้าของใจดวงนี้จะคอยความรักจะดูแลอย่างดี ที่เธอทำให้ฉันไปต้องทน เป็นคนนี้ คนไป ขอบใจจ้าขอบใจจ้า
สุดยอดมากๆเลยสวัสดีครับพี่เบิร์ต
สวัสดีจ้า
โอ้โห